ฮัลโหลครับฮัลโหลอ่าฮ่า อ่าขึ้นเพลงหน่อยนะนักเรียนนะอ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผมอ่าฮัลโหลอ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะครับนี่คือแบบฝึกหัด แปดจุดสอง นะเด็กๆนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะ อ่ะเริ่มเลยอย่ารอช้ารีรอเขียนรูปตามข้อที่กำหนดอย่างเช่นข้อแรกนี่อะไรเนี่ยอ่าอะไรวะ อันนี้สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าเส้นตรงโอเคไหมครับ นี่คือเส้นตรงโอเคไหมครับ อ่านี่คือเส้นตรงเส้นตรงต้องลากผ่านจุดโอเคไหมครับเส้นตรงความหมายคือมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะกู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะยาวไปเรื่อยเลยนะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็คือเส้นตรง เอ เค นะครับเราก็ต้องลากเส้นให้ผ่านจุด A และจุด K นะครับ ลากไปเลย นะครับอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมต้องมีลูกศรอย่างนี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเส้นตรงต้องมีหัวลูกศรอย่างนี้นะเออเพิ่งบอกว่ามันคือเส้นตรงนะครับทีนี้ไปตัวต่อไปที่ เค พี ก็คือจุด K จุด P เนี่ยลากเส้นตรงให้มันผ่านกันนะครับ ลากเลยนะ อ่าลากให้ผ่านจุดโอเคไหมครับ เค พี ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยอ่าต่อไปไปที่ เอ พี กันบ้าง เอ พี ก็ลากให้ผ่าน A กับจุด P นะครับ อ่าลากให้มันผ่านแล้วก็ตีหัวลูกศร ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เองเรียบร้อยนะเด็กๆนะแค่นี้เองนะครับไม่ยากเลย อ่าตัวต่อไปนะ จุด O จุด S และจุด N อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับถ้าไม่อยากคิดอะไรมากเราก็ตีเส้นตรงไปเลยครับปั๊บ ตีเส้นตรงเลยนะหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาลากเส้นตรงหนึ่งเส้นปั๊บอ่า คำว่าเส้นตรงคือตัวนี้ มันคือมีหัวลูกศรโอเคไหม เด็กๆต้องรู้ว่าอ๋อนี่คือเส้นตรงและเส้นตรงต้องมีหัวลูกศรนะครับ เป็นอย่างนี้นะนี่คือเส้นตรงโอเคไหมครับ เออนี่คือเส้นตรงโอเคไหมครับ ถ้าเส้นตรงต้องของแท้เส้นตรงของแท้ของดีต้องมีหัวลูกศรสองข้างโอเคไหมครับ นี่หัวลูกศรนี้ปึ๊บปึ๊บมีจุดอะไรบ้างจุด O จุด S และจุด N วาง O S N ลงไปนะครับวางจุดลงไปสามจุดแล้วเขียน O S N นี่เรียบร้อยเลยง่ายด้วยนะครับ โอเคนะเออแค่นั้นเองนะครับผม จุด K อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ แต่จุด S อ่ามีจุดสองจุด K นะครับกับ S อ่ะเราก็ตีเส้นตรง ซี เอ็กซ์ ก่อนง่ายๆดีนะครับ ตีเส้นตรง ซี เอ็กซ์ ก่อนเอาเฉียงบนแล้วกันปั๊บอ่านะครับ ตีหัวลูกศรเพราะมันบอกมันเส้นตรงนะครับ อ่าตีหัวลูกศร วาง ซี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ วาง ซี เอ็กซ์ ลงไปก่อนอ่านี่ C นี่ X ทีนี้ตัวนี้คือจุด K อ่ะวาง K ลงไปเพราะ K อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ แต่จุด S ไม่อยู่บน ซี เอ็กซ์ เส้นตรง ซี เอ็กซ์ แสดงว่ามันอยู่ข้างนอกอ่ามันไม่อยู่บนเส้นอ่ามันไม่อยู่บนเส้นแค่นั้นเองนะจุด S ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็ได้อยากอยู่ไหนก็ได้อ่าวาง S เข้าไปไปให้เป็นอิสระนะครับ S อ่าหรือ ไม่ไม่อยากอยู่บนอยู่อยู่นี่ก็ได้ อยู่นี่ก็ได้อ่าอยู่ซ้ายก็ได้นะครับคือมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะเด็กๆนะ อยากจับไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ อยู่ได้ทุกที่แต่ห้ามอยู่บนเส้นโอเคไหมเออประมาณนี้แหละ โอเคไหมครับ ใส่จุดด้วย อ่าเรียบร้อยครับข้อสามไม่ยากเลยนะครับ จุด F ไม่อยู่บนเส้นตรง ดี วี เอ้า ไม่อยู่บน ดี วี เหรอ แต่จุดแตะและ เอฟ จี ตัดกับ ดี วี ที่จุด T มีเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราลากเส้นตรงไปสองเส้นนะปึ๊บ ลากเส้นตรงสองเส้นก่อนเส้นตรง เอฟ จี นะครับ อ่านี่คือเส้นตรง เอฟ จี เอฟ จี นะครับแล้วก็มีเส้นตรง ดี วี อ่านี่คือเส้นตรง ดี วี ปึ๊บลากมาอย่างนี้ อ่าลากมาลากมา ตัวนี้ตัว D นะครับ เขียนชื่อเส้นตรงก่อน D แล้วก็ V ตัดกันที่จุด T จุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับ วาง T ลงไป นี่ไงจุด F ไม่อยู่บน ดี วี เห็นไหมครับ อยู่บนของมันเองนะครับแค่นั้นเองนะไม่ยากเลยนะเด็กๆนะประมาณนี้นะครับลากเส้นตรงสองเส้นตัดกันเอาจุดกลางเป็นจุด T จบเรียบร้อยเลยนี่นะครับโอเคป่ะอ่าง่ายๆเลยนะครับผมอ่าชิวๆนะ จุด M เป็นจุดตัดของเส้นตรง บี เอฟ และ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ คนละเส้นเลย M ไม่ซ้ำกับสองตัวนี้เลยเห็นไหมไม่มีเลยโอเคไหมครับ อ่าง่ายๆเลยนะ ลักษณะการตีเส้นเราเปลี่ยนแนวได้นะครับ สมมตินี่คือ บี เอฟ นะอ่า บี เอฟ ใช่ไหมครับ อ่าเขียน บี เอฟ ก่อน บี เอฟ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเส้นตรง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ลากผ่านมา อันนี้เป็น R แล้วก็ W จุด M เป็นจุดตัดนะครับ M เป็นจุดตัดดังนั้นนี่ M อยู่ตรงกลางจุดตัดของของเส้นตรงตรงนี้ เรียบร้อยนะครับข้อที่ห้าเสร็จแล้วนะครับชิวๆเลยนะครับ อ่าเส้นตรง เอ บี และ พี แอล ตัดกันที่จุด E สองตัวอีกแล้วหมายความว่าเฮ้ยมีเส้นตรงสองเส้นนะครับตัดกันเหมือนเดิมเลยปึ๊บลากเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นเส้นตรง เอ บี นะ เด็กๆก็ลากมาปั๊บ มาทัดภาพนะ อ่า เอ บี ปึ๊บ เอ บี เอ บี อ่าเขียน A เขียน B ลงไป ลากเส้นตรงก่อนนะครับก็ค่อยเขียนจุดก็ได้นะ แล้วก็ พี แอล นะครับเส้นตรง พี แอล อ่าเราก็ลาก พี แอล มาตัดกันนะครับอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับแนวไหนก็ได้นะเออนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด P กับจุด L เพิ่มบอกเป็นเส้นตรง พี แอล ตัดกันที่จุด E นี่จุดตัดอยู่นี่จุดที่มันตัดกันของเส้นตรงนะครับมันจะมีจุดที่มันทับกันตรงนั้นก็ให้มันเป็นจุด E โอเคไหมครับเรียบร้อยเลยง่ายๆเลยนะครับ ง่ายครับแบบแบบนี้ไม่ยากนะเด็กนะเออนะครับ อ่าข้อเจ็ดมีเส้นตรงสามเส้นตัดกันที่จุดเดียวกันหมายความว่าอย่างนี้เองนะ Y W N L C U ตัดกันที่จุดเดียวกันนะครับแค่นั้นเอง ก็ตีมามั่วตีเส้นตรงสามเส้นเลยนะครับปุ๊บ สมมติเส้นแนวนอนตัวนี้นะ อันนี้คือ Y W ละกัน อันนี้คือ Y อันนี้คือ W อ่าต่อไป N L N L เป็นสีแดง อ่าลากมาตัดเข้ามาอย่างนี้นะครับลากผ่านทับเลยนะ เขียน N ลงไปแล้วก็เขียน L ลงไปเพื่อบอกว่าเส้นตรง เอ็น แอล ตัวต่อไปเส้นตรง ซี ยู แล้วก็ลากผ่านเฉียงนี้เลยนะครับ ลากมันตัดกัน อ่าเห็นไหม จุดตัดที่มันผ่านมันจะตัดกันตรงนี้นี่ไงจุดตัดตรงนี้นะเด็กๆนะ มันตัดที่เดียวกันอยู่ไหมครับอ่าลากมันทับกันสามที่นั่นเองจบเลยนะครับเขียนชื่อ ซี ยู ลงไปนะครับ เรียบร้อย เสร็จ โอเคไหมครับชิวๆเลยนะครับเด็กๆนะสบายๆนะครับ <laughs> ก็ต่อไป เส้นตรง เอ็ม บี ตัดกับเส้นตรง เค ยู ที่จุด Y นะครับ และตัดอ่ะ เอ็ม บี ตัดสองเส้นโอเคไหม อ่า เอ็ม บี ตัดสองเส้นนะครับดังนั้น วาด เค ยู แบบเส้นตรง เค ยู อ่าคือ เอ็ม บี เนี่ยมันไปตัดไอ้พวกนี้นะครับมันไปตัด สองเส้นเลยนะครับ เอ็ม บี ลากผ่านสองเส้นนะครับ อ่าดังนั้นเราก็วาด เค ยู ก่อนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้คือเส้นตรง เค ยู ไปนะครับ อ่า เค ยู แล้วก็ เอช อาร์ นะเด็กๆนะ มีหัวลูกศรด้วยนะครับ อันนี้คือ H อันนี้คือ R นะครับ แล้วก็ลากมันมาผ่านเลยปุ๊บ อ่า ตี เอ็ม บี เข้ามาเห็นไหมฮะมันก็จะผ่านสองเส้นเลยนะครับ เอ็ม บี ผ่านที่ เค ยู นะครับ ตัวนี้นะ เอ็ม บี ผ่านที่ เค ยู และผ่านที่ เอช อาร์ นี่เลยเรียบร้อยนะครับ เขียนชื่อเส้นตรงก่อนนะ เส้นตรง เอ็ม บี ผ่านจุดไหนบ้างนะครับ ตัด เค ยู ที่จุด Y ก็เขียนจุดตัดที่ เอ็ม บี ตัดกับ เค ยู ตรงนี้ นะครับนั่นคือจุด Y นะครับโอเคไหม วาง Y ลงไปนะครับแล้วก็ ตัด เอช อาร์ ที่จุด B เรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยอ่า เสร็จนะครับข้อที่แปดเสร็จแล้วอ่า ต่อไปทำอะไรนะครับ เขียนข้อที่กำหนดให้ได้รูปต่อไปนี้นะครับ มันเหมือนอันนี้เลยมันเหมือนที่เขียนข้อความแบบนี้นะครับโอเคนะ เออข้อแรกก็คือเอาข้อความวาดรูปทีนี้เอารูปมาเขียนข้อความนะครับอ่าแล้วมันทำยังไงล่ะ อันนี้เราจะพบว่าเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ เค ที่จุด T โอเคไหมครับ อ่าโอเคไหม ดังนั้นความหมายเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับ และ และเส้นตรง เอ็กซ์ เค นะครับ ตัด กัน ที่จุด T จบเลยโอเคไหมครับเพราะจุด T เนี่ยเป็นจุดตัดของเส้นตรงของเส้นนี้นะครับ อ่าแค่นั้นแหละข้อนี้เขียนแค่นี้โอเคไหมเด็กๆอ่าแค่นี้แหละสบายนะครับผมอ่าทีนี้ข้อนี้แหละยังไงอ่ะ คืองี้เห็นไหมจะมีเส้นตรง ซี เอ ก่อนอันดับแรกนะครับ ตรงนี้คือเส้นตรง ซี ดี นะครับอ่าถ้าดูภาพล่างนี้ ตรงนี้เป็นเส้นตรง ซี ดี มีจุด A อยู่บนนี้ แต่จุด B ไม่อยู่โอเคไหมครับจุด B ไม่อยู่นะเออ แต่งั้นความหมายก็คือว่าจุด A นะครับ อยู่บน เส้นตรง ซี ดี นั่นเองนะครับ แต่ จุด B ไม่อยู่บนเส้นตรง ซี ดี นะครับ อ่า ไม่อยู่บนเส้นตรง ซี ดี จบ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆง่ายๆนะครับโอเคนะเฮ้ยข้อสามนี่ยังไงล่ะนะครับ ข้อสาม เราจะพบเส้นตรงเนี่ยตัดเส้นตรงของเส้นไอ้เส้นตรง อี เอ็ม นะฮะเส้นตรง อี เอ็ม ตัดเส้นตรง ดับเบิลยู วาย ที่จุด R อ่ะเขียนประโยคแรกก่อนนะครับ อี พี นะครับเส้นตรง อี พี ตรงนี้นะ อ่าเส้นตรง อี พี นะครับ ตัด ตัดกับเส้นตรง ดับเบิลยู วาย ตัวนี้นะครับที่จุด R เห็นไหมฮะ มันตัด ดับเบิลยู วาย ที่จุด R นะครับ ตัดเส้นตรง ดับเบิลยู วาย นะครับ ที่จุด R และ และอะไรนะครับ ตัด ตัดเส้นตรง แอล เอ็ม เห็นไหมฮะมันตัดเส้นตรง แอล เอ็ม ที่จุด O เห็นไหมครับ และตัดง่ายๆก็เลยเขียนว่าตัดเส้นตรง แอล เอ็ม นะครับ ที่ จุด O อ่ะเรียบร้อยข้อที่สามแค่นี้แหละนะครับอ่ะทีนี้ ข้อที่สี่นี้คืออะไรนะครับ อ่า มันคืออะไรนะครับ อ่า ตรงนี้เราสังเกตตรงนี้นะ เส้นตรง เอ็กซ์ คิว นะครับ อ่า เส้นตรง เอ็กซ์ คิว นะครับ ตัดกับเส้นตรงอะไรบ้างของเส้นยึกยือยึกยือเลยนะครับ ทำยังไงถึงจะได้เงื่อนไขแบบนี้นะครับ อันดับแรกอันนี้มีเส้นตรงสามเส้นนะเด็กๆนะ เดี๋ยวจะย้อนเหมือนข้อนี้ อ่า เราจะเขียนยังไงดีนะครับ มาเริ่มเขียนเลยนะครับ อ่า ข้อนี้คือ มี เส้นตรงสามเส้นนะ ก็คือมีเส้นตรง เอ็กซ์ คิว นะครับ เส้นตรง เอ็กซ์ คิว นะครับ นี่ เอ็กซ์ คิว อยู่นี่ แล้วก็เส้นตรง คิว บี นะครับ เส้นตรง คิว บี นะครับ เส้นตรง คิว บี นะครับ แล้วก็เส้นตรง เอ็กซ์ บี นะครับ อ่า โดยที่เส้นตรงสองเส้นตัดเส้นตรงกับเส้นอื่นนะครับ โดยที่เส้นตรงแต่ละเส้นนะครับ เส้นตรงแต่ละเส้นตัดกันซึ่งกันและกันนะครับ ตัด ตัดซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือมันตัดกันเองด้วยนะครับ โอเคไหมฮะ โอเคไหมครับ อ่ะ เรียบร้อยข้อที่สี่ จบแต่เพียงเท่านี้นะ เด็กๆ อ่ะ เจอกันใหม่เป็นครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า บ๊ายบาย